สวัสดีทุกท่านครับ กลับมาในเรื่องของ การดาวน์โหลดนะครับ เรามาต่อ ตรงนี้นะฮะหลังจากเรา digitize ตรงนี้ polygon นี้ไปละนะครับ ของเมืองพิษณุโลก แล้วครอบคลุมมอนเรศวรนะ ทีนี้เราก็จะได้ชุดข้อมูลนะครับ ที่เราสืบค้น เป็นของ Sentinel 2 นะ ซึ่งก็จะออกมาทั้งหมดให้เรานะฮะว่ามีเท่าไหร่ นะครับแต่ทีนี้เขาบอกว่าเจอ 19 นะครับ ก็คือแสดงได้สูงสุด 25 record คือ 20 25 ข้อมูลที่เขาเจอ นะครับก็จะแสดงได้สูงสุด แต่ทีเนี้ยของเราเนี่ยที่เรา search เรามี 19 นะครับ 19 ข้อมูลนะ นี่เราก็จะมี ตรงนี้นะฮะดูรูปแต่ละอัน จะมีบางอันที่เหมือนกันนะครับ แต่บางอันก็ไม่เหมือนกันเหมือนหรือไม่เหมือนคืออะไร คือตรงนี้ดำๆนี่นะฮะเราดูนะครับ เนื้อภาพอยู่ตรงนี้ แต่ไอ้สีดำๆนี้ไม่ใช่ข้อมูลนะครับ แม้จะว่า ภาพจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่มันไม่เต็มซีนเห็นไหม ไม่เต็มซีน เราก็ต้องดูด้วยว่า ข้อมูลเนี่ยมันคลุมจริง ๆ หรือเปล่านะครับ พื้นที่เราอย่างนี้ แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยเต็มเห็นไหม ไอ้ตรงเนี้ยตามเมาส์ที่ผมทำเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราเลือกตรงเนี้ยมันเต็ม คลุมหมดมีภาพนะครับมีภาพ แต่ถ้าเราเลือกไอ้ตรงเนี้ย ไอ้เลือกภาพเนี้ยถ้าเราเลือกปุ๊บมันจะไปสอดคล้องกับตรงเนี้ย มันไม่เต็มมันเฉียงตรงนี้นิดนึง เห็นไหมฮะ ก็คือมันอยู่รอยต่อระหว่างสีบริเวณที่มีข้อมูลกับไม่มีข้อมูลนะครับ ทีนี้เราก็ต้องเลือกเอาว่าเราจะเอาอันไหนนะฮะ นี่เราเลือก0ถึง5%ใช่ไหมครับ Cloud Cover ก็คือเมฆปกคลุมทั้งหมดคิดเป็นแค่ 5%ทีนี้เราลองดูนะครับ ชื่อไฟล์จะเป็นตรงนี้ นะครับ จำได้ไหมครับ relative orbit เดี๋ยวนะ ตรงนี้ มันชื่อ relative orbit relative orbit ตรงนี้นะครับ1ถึง143นะ นั่นก็คือเป็นแนววงโคจรนะครับที่สัมพันธ์กันสัมพันธ์มีความสัมพันธ์กัน นะมีทั้งหมด 143 วงโคจร นะครับ แล้ว นะครับ นี่คือวงโคจร ถ้าเรากลับไปตรงนี้ card empty ถ้าเรากลับไปตรงนี้ ถ้าเราปิดตรงนี้ปุ๊บเราก็จะได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ 104 นะครับถ้าเรารู้ว่า แนว relative orbit ของเรามีหมายเลขอะไรเราก็ใส่ได้ 104 ตรงนี้ 104 นะครับ ตรงนี้เป็น 061 061 นะครับ 104 โอเค 104 ตรงนี้นะครับ ไอตัวหน้าเนี่ย คือ เป็นวันที่นะครับวันที่บันทึกภาพนะครับนั่นก็คือ ปี 2020 ปีที่แล้วนะครับ นี่มัน 2021 นะครับวันที่ 12 เดือนมกรานะครับวันที่บันทึกเนี่ยบันทึกวิดีโออันเนี้ยเดือนมีนาวันที่ 25 นะครับที่ 25 ส่วนตัวนี้วันที่ 24 นะครับอันนี้เป็น orbit เดียวกันนะครับ โอเค ตรงนี้แล้วเรา สามารถดาวน์โหลดกดดาวน์โหลดตรงนี้ถ้าเราคิดว่าตรงนี้มันใช่นะครับอันนี้ดูนะครับ มันมีเมฆตรงนี้หน่อยเดี๋ยวโอเคเราลองดูว่ามันภาพอยู่ตรงไหนกดถ้ากดตรงเนี้ยมันจะบอกว่าภาพ ที่ต้องการเนี่ยคือตรงไหน นะครับคือตรงไหน เราลองดูกดตรงนี้ดู ครับกดตรงนี้ กดรูปตาตรงนี้นะเพื่อที่จะ เห็นให้เห็นข้อมูลของผลิตภัณฑ์นะครับเป็น detail ต่างๆของผลิตภัณฑ์เนี่ย นะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะใช้เวลามันก็แล้วแต่ speed ของอินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้เมื่อเรากลับมาดู นะครับตรงนี้จะเป็นส่วน user guide นะ user guide อย่างเทียน Sentinel 2 เนี่ยโอเคเขาบอกว่ามี 13 band นะครับ13 band มี 4 band นะครับ ที่มีความละเอียด จุดภาพเท่ากับ 10 เมตร แล้วก็มี 6 band ที่มีความละเอียดเท่ากับ 20 เมตร 3 band ที่เหลือมี 60 เมตรนะครับละเอียดจุดภาพ การใช้งานเนี่ยนะฮะใช้ในการวางแผนเรื่อง การเกษตรสิ่งแวดล้อมเรื่องน้ำเรื่องพื้นที่นะครับเรื่องป่าไม้พืชพันธุ์ การหาคาร์บอน การหาพื้นที่เพาะปลูกนะครับระดับโลกเลยนะครับเพราะว่าดาวเทียมนี่มันคลุมทั้งโลกนะ แล้วก็ ตรงนี้เป็น wavelength นะครับความยาวช่วงคลื่นโอเคเดี๋ยวกลับมาอีกทีนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น ที่เราเลือกนะครับถ้าเราเลือกเมื่อกี้นี้ เราสามารถที่จะดูรายละเอียดของมันได้เป็น attribute ของมันนะครับของภาพชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งจะเยอะเยอะมากเลยรายละเอียดของชื่อไฟล์นะฮะตรงนี้ ละเอียดของชื่อไฟล์นี้มันเยอะมาก แต่ทีนี้มันมีคำอธิบายชื่อของมันนะครับ name convening นะ เดี๋ยวจะบอกใน user guide นะ แล้วทีนี้ สิ่งที่เราต้องดู โอเค ขนาดไฟล์ 758 เมกะไบต์ ใหญ่เหมือนกัน ใหญ่เหมือนกันนะ เนื่องจากว่า มันใช้ 12 บิตนะครับ 12 บิต ก็คือ ความละเอียดของเชิงรังสีนะครับ 12 บิต Cloud cover ของซีนนี้เท่ากับ 4.2% นะครับ Cloud cover percentage แล้วก็มีเงาด้วยนะครับ Cloud shadow เงา ก็คือเงาของเมฆเขาคิดละเอียดเหมือนนะ เงาของเมฆนะครับ แล้วก็ เราลากมาดูนะฮะ เราไม่ต้องดูทุกอัน เราดูว่าอะไรสำคัญไม่สำคัญ level นะครับ 2A นะครับ อย่างที่ผมบอกใช้ 2A นะฮะ นะครับอย่าไปใช้ 1C ถ้าเราเป็น user ธรรมดาอย่างผมเป็น user ธรรมดาผู้ใช้งานเนี่ย ผมใช้ 2A นะ ง่ายดี แล้วทีนี้ water percentage เห็นไหมแสดงว่าเขามีดัชนี นะครับในการ ประมวลผลภาพไปเลยนะครับ ว่าพื้นที่น้ำมีกี่เปอร์เซ็นต์ในภาพนี้นะอันนี้สามารถ 0.5นะอันนี้ก็เป็น เขาน่าจะมีอัลกอริทึมนะครับ instrument อะไร แพลตฟอร์มอะไรนะครับ Sentinel A มี A กับ B นะครับ ซึ่ง A กับ B เนี่ย มีประสิทธิภาพคล้ายกันนะครับ แต่ต่างกันที่ ระยะห่างของแนววงโคจรเนี่ยมัน 180 องศาห่างกันนะครับ ก็คือครึ่งวงกลมห่างกัน เพื่อให้มีการครอบคลุมการถ่ายภาพให้เยอะขึ้นนะครับ ถ้าเราพอใจเราก็กดตรงนี้เลย save ตรงนี้ด้านล่างเนี่ยมันก็ save เป็น .zip นะครับ แล้วเราไม่ต้องไปแตก zip นะฮะ เพราะว่าโปรแกรม SNAP ที่จะใช้เปิดเนี่ยมันเปิด zip ได้เลย .zip ไฟล์ โอเคผมปิดตรงนี้ไปก่อน หรือดาวน์โหลดตรงนี้ได้นะครับ หรือเอาเก็บไว้ในตะกร้าก่อน เลือกสมมุติเราจะใช้หลายภาพใช่ไหมครับ เราก็เก็บ add เข้าไปในตะกร้า add เข้าไปในตะกร้า แล้วก็ check out ก็คือดาวน์โหลดทีเดียวได้นะครับ สมมุติเราดูหลายช่วงเวลาเนี่ย อย่างเช่นว่าเราดูตั้งแต่เดือน อะไรอะเดือนพฤศจิกาจนถึงเดือนมีนาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดูเป็น time series ว่าเราจะดูการปลูกอ้อยอย่างเงี้ย ซึ่งดูการเก็บเกี่ยวของอ้อยอย่างเงี้ยว่ามันตรงไหนที่มันเริ่มเก็บเกี่ยวไปแล้วบ้างเงี้ยดูพัฒนาการของมันเนี่ยเราอาจจะโหลดมา5-6ภาพ แล้วก็เราก็ใช้ภาพเนี่ยของ Sentinel 2 เนี่ย นะครับในการติดตาม ดูการเพาะปลูกได้ โอเค ทีนี้เรารู้ละว่าดาวน์โหลดยังไงใช่ไหมครับ เรากลับมาดู ที่ผมบอกตรงนี้ในส่วนของ overview นะครับ overview ตรงนี้ก็จะ พูดถึงรายละเอียดนะครับ ข้อมูล user guide ต่างๆเนี่ย ขอดูเวลานิดนึงโอเค เราพอมีเวลาประมาณ 5 นาทีนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย นะเมื่อเราดูเนี่ยเราจะพบว่ามันจะมี เรื่อง user guide จะมีส่วนอันนี้ก็คือการเปรียบเทียบ Sentinel 2 กับ Landsat นะครับก็คือเขาไม่ได้เป็นคู่แข่งอะไรกันนะ คือเขาก็ต้องการที่จะ ให้ข้อมูลเนี่ยให้กับ user ทั่วโลกใช้ฟรี นะครับเพื่อที่จะเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศกันนะฮะโดยที่ Sentinel 2 ก็สร้างมาเพื่อที่จะมา support ในโครงการ นะครับการสำรวจโลกนี่แหละ โอเคเราดูภาพนี้หน่อยให้มันขยายหน่อยนะ ดูว่า มันเป็นยังไงนะครับดูว่าเป็นยังไง การเปรียบเทียบระหว่าง2ดาวเทียม2ดวง Landsat 8 Landsat 7 Landsat 8 กับ Sentinel 2 นะครับ ดูช่วงคลื่นนะครับช่วงคลื่นตรงนี้ แล้วก็แกน y เนี่ยจะเป็นค่าการส่งผ่าน การแผ่รังสี ของดวงอาทิตย์ที่สามารถจะแผ่ลงมายังชั้นบรรยากาศ ของเรานะครับ เราจะมองในรูปของคลื่นนะครับเวลาแสงอาทิตย์ ส่องลงมาเนี่ยเรามองในรูปของคลื่นคลื่นก็จะมี ความยาวของคลื่นที่ต่างกันใช่ไหมครับถ้าไปทางซ้ายมือจะเป็นคลื่นสั้นถ้าไปทางขวามือจะเป็นคลื่นยาวมีหน่วยเมตริกเป็นนาโนเมตรก็คือ10ยกกำลังลบ9เมตร นะครับ 0.00008 ตัวแล้วก็1นะครับ เมตร ทีนี้ ในเรื่อง remote sensing นะฮะ คือผมก็จะไม่อยากจะลงรายละเอียดอะไรเยอะนะครับเนื่องจากว่าคลิปวิดีโอเหล่านี้ก็จะเป็นพูดในเรื่องของ การปฏิบัติแต่ก็โอเคก็จะพูด เท่าที่พูดได้นะครับเพื่อประหยัดเวลา 400 ก็คือ 400 นาโนเมตรหรือ 0.4 ไมโครเมตรเนี่ยจนถึง 0.7 ราวๆนั้นนะครับอันนี้จะเป็นช่วงคลื่นตามองเห็น นะครับ ช่วงคลื่นตามองเห็นหรือ ตรงนี้นะฮะ ช่วงคลื่นตามองเห็น แล้วไกลไปตรงนี้ก็จะเป็นพวกnear infrared mid infrared thermal infrared นะครับ ไปละนะครับ short wave ทีนี้เราลองมาดูคร่าวๆนะครับว่า ไอ้ตัวบนเนี่ยเป็น Sentinel 2 MSI ตัวบนคือตรงนี้นะครับเทาๆเนี่ยกลุ่มเนี่ยแล้วขีดๆเนี่ยไปถึงเลขแบนของเขานะครับเลขแบน นะแล้วข้างล่างเนี่ยตัวล่างเป็น Landsat 8 อันนี้เป็น Landsat 7 นะครับ มันจะมี band ตรงนี้ อันนี้เป็นช่วงคลื่นนะครับ band 2 band 3 band 4 ของ Sentinel เนี่ย ซึ่งสอดคล้องกับ 2 3 2 3 4 ของ Landsat 8 band 5 ไม่ตรงกันละนะครับ band 5 เนี่ยไม่ตรงกันละ 5 6 7 ของ Sentinel เนี่ย เพราะ band 5 ของตรงเนี้ยของ Landsat 8 เนี่ยมันเป็น near infrared นะครับ อันนี้ไม่ตรงกันละ อันนี้เราก็ต้องมาเช็คนะครับ เทียบกันหาข้อมูลมาเทียบกัน ซึ่งหาได้ไม่ยากนะฮะ โอเค ตรงนี้เราต้องมาทำความเข้าใจ ส่วนไอ้ทึบๆเนี่ยนะครับ ทึบๆเนี่ยหมายความว่า ชั้นบรรยากาศของเราเนี่ยยอมให้ ความยาวช่วงคลื่นนั้นๆลงมาได้เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ลงมาได้กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าทึบเนี่ยไปถึง 100เนี่ยแสดงว่า ส่งผ่านมาได้หมดนะครับ ส่งผ่านมาได้หมด แล้วก็สามารถที่สะท้อนออกไปได้นะครับ ไปยังเซ็นเซอร์ นั่นก็แสดงว่า รับมา 100 ก็สามารถที่ หมายถึงบรรยากาศส่งมายังบรรยากาศเบื้องล่างเนี่ยได้ 100% แล้วขึ้นไปก็ 100% ไม่มีการดูดกลืน ไม่มีการ สูญหายของพลังงานนะครับ โอเค ตามนี้นะฮะแล้วเราก็ลองดูว่า Sentinel นะครับพอเราดูวิกิพีเดียจริงก็มีของเขานั่นนะครับ เราดูวิกิพีเดียนะครับ เราก็จะพบว่า Sentinel อันนี้เป็น Sentinel 2 นะครับ แล้วก็บอกว่า 10 ถึง 60 เมตรนะแล้วเราดู overview หน่อย overview ก็คือก็บอกว่ามี phase 180 degree นั่นก็คือว่า1 orbit เนี่ยห่างกัน 180 องศาของ Sentinel 2A กับ 2B นะครับ ซึ่งมีความเหมือนกัน identical นะครับ 2 อันเนี่ย ความเหมือนกันคือสเปคอะไรต่างๆเหมือนกันเขาสร้างมา 2 ดวง เนื่องจากว่าถ้าดวงเดียวเนี่ย จะวนโคจรมาถ่ายบริเวณเดียวกัน อย่างเช่นถ่ายที่พิษณุโลกเนี่ย เมืองที่มนเราเนี่ยมนเรศวรเนี่ยใช้เวลา 10 วัน แต่ถ้า 2 ดวงเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาแค่ 5 วัน สั้นลงมาอีกเห็นไหมฮะ แล้วก็ swath นั่นคือความกว้างของการถ่ายเนี่ย 290 กิโลเมตร 290 กิโลเมตร นะครับ ก็พอๆกับจากมนไปนครสวรรค์ เอ้ยเดี๋ยวนะ มนไปนู่นแหละครับ ไม่ใช่นครสวรรค์แล้วมนไป อยุธยากับกรุงเทพนะฮะ100กว่านะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ 786 กิโลเมตร 14 ราวๆ 14 รอบต่อวันนะครับ โคจร 14 รอบต่อวัน ราวๆนี้นะครับ แล้วก็ เป็นวงโคจรสัมพันธ์กับดวงอาทิตย์นะครับ Sun Synchronize โอเค 2A เนี่ย อันนี้สำคัญนะครับ ข้อมูลของการปล่อย เราปล่อยไปเมื่อไหร่ Sentinel 2A เนี่ยปล่อยไปเมื่อเดือนมิถุนา 2015 ส่วน 2B ปล่อยไปเมื่อ 7 มีนา 2017 นะครับ เกือบเกือบ 2 ปีนะ เกือบเกือบ 2 ปีที่ห่างกัน 2A 2B นะครับ ซึ่งเราจะต้องรู้ด้วยนะครับ ก็ 2015 ปีนี้ 2021 นะครับ เมื่อ 6 ปีก่อน แล้วส่วนตารางด้านล่างเนี่ยสำคัญนะครับ ตารางสำคัญ Sentinel 2A กับ Sentinel 2B เทียบกันก็คือเขาบอกว่าสเปคมันก็เหมือนคล้ายกันนะครับ identical เหมือนกันนะฮะก็คือเราดู band ดูยังไงก่อนดีอ่ะอันนี้หมายเลข band นะครับ band 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จนถึง 12 เนี่ยนะครับ 12 ชื่อ band อยู่ตรงนี้ชื่อช่วงชื่อเรียกของช่วงคลื่นนะครับ Coastal Horizon อันนี้เป็น Horizon Blue Green Red นะครับ อันนี้เป็นหน่วยนาโนเมตรนะครับ ถ้าเป็นไมโครก็ต้อง 0.492 ไมโครเมตรนะครับ แล้วแต่ว่าใครคุ้นเป็นไมโครเป็นนาโน ทีนี้มันจะมีตรงเนี้ยเพิ่มเข้ามา vegetation red 8 red 8 red 8ที่มันเทียบกับ Landsat Landsat มันก็จะไม่มีส่วนนี้ แล้วสิ่งที่ต้องดู อันนี้เป็นคลื่นนะครับ ความยาวช่วงคลื่นบริเวณตรงกลาง ความกว้างของช่วงคลื่นที่เขาใช้ก็21 นาโนเมตร นั่นก็คือตรงนี้ตรงกลางนะครับ ก็บวก 10.5 ลบ 10.5 นาโนเมตรเข้าไปนะครับ แล้วทีนี้มี spatial resolution เท่าไหร่นะครับ ความละเอียดจุดภาพ 60 เมตร Blue Green Red มี 10 เมตรนะครับ ความละเอียดอันนี้ 20 นะครับ vegetation red 8 แล้วก็ near infrared 10 นะครับ อันนี้ไม่มี thermal นะครับ thermal ไม่มีใน Sentinel 2 แต่ถ้าเป็น Landsat 8 มี thermal เน้น thermal นี่มี short wave นะครับ โอเค ตรงนี้เราก็ product ก็มี level 1C level 2A 1C ก็บอกตรงนี้นะบอกไปละนะครับในคลิปก่อนๆ แล้วก็มี 2A นะครับ 2A เราใช้ SNAP โปรแกรม SNAP นะครับในการประมวลผล โอเคนะครับนะในเรื่องตรงนี้โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะยาวพอละขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ